รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม ชาดีๆนะครับเข้ากับบรรยากาศดีๆแบบนี้จริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตร Smile Style กองทุนซีซั่น2รายการเพื่อเกษตรกรไทย 100% ครับ และวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับกับกลุ่มเกษตรกรที่เขาสามารถนะครับทำชาได้รสชาติดีแบบนี้นั่นเองครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปสอบถามพี่ฝนนะครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดมุกดาหารกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่ฝนครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดมุกดาหารแล้วครับผมสวัสดีครับพี่ฝนครับผม
สวัสดีค่ะคุณใหญ่
โอ้โห เมื่อกี้ผมได้ชิมชาไปโอ้โหอร่อยมากเลยครับพี่ฝน
ก็คุณใหญ่ทราบไหมคะว่าใบชาที่เราเอามาผลิตคืออะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
แต่รู้สึกว่ารสชาติไม่เหมือนกับที่ผมเคยกินแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นรสชาติดีนะฮะ สงสัยมากเลยมันคือชาอะไรครับพี่ฝน
ก็คือที่นี่นะคะก็คือบ้านเหล่าล้อม
ครับ อืม
ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ครับ
ซึ่งพื้นที่บริเวณแถวนี้คุณใหญ่เห็นภูเขาด้านหลังไหมคะ
ครับผม
นี่แหละค่ะแหล่งวัตถุดิบสำคัญ
อืม
ของใบชาที่นำมาผลิตของกลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้
แล้วชานี้คือชาปกติที่เขาทำกันหรือเปล่าครับ
เลยนะคะ ไม่ปกติแน่นอนค่ะเพราะว่าวัตถุดิบมีความพิเศษของเขานะคะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลย
อืมครับผม อืม ครับ อืมเขาคือชาอะไรครับพี่ฝน
นะคะ ก็คือยอดผักหวานป่านั่นเองค่ะ
อ๋อเป็นชาที่ทำมาจากยอดผักหวาน
ค่ะจากป่าด้วยนะคะ
โอ้โห จากป่าด้วย
ค่ะได้รสชา
อืม
ติมีความเป็นธรรมชาติหวานจากธรรมชาติค่ะ
อืม รสชาติดีมาก
ใช่ค่ะใช่
พี่ฝนครับและกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ยดูแลพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะมีอยู่ทั้งหมด7อำเภอ
ครับ
นะคะแล้วก็มีสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่มาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูอยู่
อืม
351 องค์กรนะคะ
โอ้ครับผม
สมาชิกกว่า 37,000 กว่าราย
ครับ
นะคะใน การดูแลเกษตรกรสมาชิกของเรา ก็ภายใต้ภารกิจของกองทุนฟื้นฟู2ด้านนะคะที่เป็นนโยบายของกองทุนฟื้นฟูก็คือด้านของการฟื้นฟูแล้วก็ด้านการจัดการหนี้ด้านของการฟื้นฟูเนี่ยเราสนับสนุนงบประมาณให้กับองค์กรเกษตรกรนำไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
อืมครับผม ครับ อืม อืม พัฒนานะครับอาชีพของเขา
ค่ะพัฒนา 136 องค์กรค่ะก็งบประมาณก็
ครับ
ทำกิจกรรม14 ล้านเศษ
ครับ
นะคะ ในส่วนของด้านของการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะคะ
อืมสำคัญเลยอันนี้นะฮะ
สำคัญเลยค่ะเป็นภารกิจเร่งด่วนที่กองทุนฟื้นฟูจะต้องเข้าไปบริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
<laughs> ครับ ครับ อืม
นะคะที่ประสบปัญหาหนี้สินเนี่ย419 รายค่ะ
อืม
ก็มูลหนี้ที่เรารับซื้อหนี้เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง อยู่ที่ประมาณ59 ล้านบาท
โอ้ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือภารกิจของเราที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในทั้งสองด้านนี้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าดูแลพี่น้องเกษตรกรนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต่ต้องบอกว่ามาถึงกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ครับที่บอกว่ามีดีในเรื่องของชาแต่ว่าเขาบอกว่าน่าจะมีดีในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่นๆอีกด้วยนะครับผมอยากเห็นแล้วครับว่าเขามีอะไรและขั้นตอนในการทำนะครับเรื่องของชาของเขาเป็นยังไงพี่ฝนพาไปเลยดีกว่าครับเราไปเจอใครครับเนี่ย
ต้องไปถาม ผู้เชี่ยวชาญพิเศษเลยค่ะแม่แขกค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญครับผม โอ้แม่แขกโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอแม่แขกกันเลยดีกว่าครับพี่ฝนครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ไปอ้าวอยู่ข้างหลังนี้แล้วนะครับผมไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แขกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แขกค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับแม่แขกนะคะแม่แขกหรือว่าคุณแม่ทิติมาทองจันทร์นะคะ
อืม
ก็ขอแนะนำแม่แขกก่อนว่าท่านเป็นอะไรนะคะท่านเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้นะคะเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูของเรานี่เองค่ะค่ะ
อืม งั้น
ผู้กุมความลับเรื่องชา
โอ้นี่ที่อยู่ตรงหน้าเรานี้ใช่ไหมครับแม่ครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะคุณใหญ่อยากจะทราบเกี่ยวกับชาเนี่ยต้อง
อ๋อ
ถามกับแม่แขกได้เลยค่ะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขอตัวแม่แขกไว้ก่อนเลยนะครับผมเพื่อที่จะได้มาบอกถึงขั้นตอนวิธีการทำนะครับชารสชาติดีๆแบบนี้นั่นเองครับแม่แขกครับ
ค่ะ
ใช่
โอ้อยากชิมชาแล้วครับแม่ครับผม
อ๋อได้เลยค่ะเอาตอนนี้เลยไหมคะ
ตอนนี้เลยครับผม
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ไม่อยากจะรอแล้วผมเห็นแล้วแบบ อดใจไม่ไหวแล้วครับแม่
ค่ะ พอทานแล้วไม่ธรรมดาทั้งอร่อยทั้งหอมทั้งมีประโยชน์
อันนี้คือชาผักหวานที่ต้องบอกว่ากลิ่นหอมครับหลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ผมว่ากลิ่นหอมคล้ายๆกับใบเตย
ชาผักหวาน ใช่
คล้ายๆนะฮะแล้วก็ส่วนรสชาติของเขามีความหวานในตัวเลยนะฮะแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลุ่มของเรานี่มีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับแม่
ในกลุ่มชุมชนเรา เอ๊ะเราจะหาอาชีพอะไรที่จะมาเสริมให้ชุมชนเรามีรายได้เกิดขึ้น
อืม ครับ
ก็เลยมีแนวคิดว่าอะไรเขาก็ทำหมดแล้ว
อืม อ๋อเพราะว่ามีชาค่อนข้างทำกันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ชาทุกชา ใช่ใช่เราก็เลยมีแนวคิดว่าไอ้ตัวนี้มันแกงได้มันผัดได้ขึ้นภัตตาคารจานละ500
อืม อืม อืม
เรามาแปรรูปเป็นชาไม่ดีกว่าหรือ
อืม
ทานง่ายด้วย
ตัวชานี้ก็คือหาได้จากเขาเรียกว่าแถวบ้านแถวชุมชนของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้เยอะอยู่ค่ะ
อืม
เยอะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นพืชป่าหลัก
ครับ
รอบสองก็คือจะมีคนในชุมชนนำมาปลูกเสริม
อืม
มาต่อยอด
ครับ
ค่ะ
อืม
และตัวที่เป็นชาเราต้องคัดด้วยว่าไม่มีปุ๋ยไม่มีเคมี
อืม
พวกนี้ต้องเอาแบบออร์แกนิกล้วนๆใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
กลุ่มของเรามีกี่คนได้ครับแม่
กลุ่มหลักๆแรกๆที่เริ่มเข้ากองทุนฟื้นฟู
อืม
487 รายชุมชนของแม่น่ะไม่มีคนร่ำรวย
อืม
ไม่มีคนที่เป็นเจ้าขุนมูลนายมีแต่บ้านหลังเล็กๆๆๆที่เท่าที่เห็นเนี่ย
ครับ อืมอืม
แต่รวยไหมมันก็มีอยู่มีกินมันก็ไปสร้างเสริม
อืม
คุณภาพชีวิตขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง
ครับ อืม
คือเราไม่สร้างปัญหาให้สังคมเราช่วยตัวเองให้มันขับเคลื่อนไปได้ดี
ครับ
ส่วนตัวแม่เองอ่ะไปตลาดประเทศไทยนี่เกือบจะทุกจุดของประเทศไทย
อืม อืม ครับ
ถามว่าประเทศไทยนี้มันมี คนยากจนก็เยอะคนรวยก็เยอะ
ครับ
แต่เรายังไงเราจะขับเคลื่อนให้ชุมชนเราได้ดีขึ้นมีรายได้ขึ้น
อ
ไม่รืวยแต่ก็ให้มีกินไม่อดอยาก
ม อืม ครับ
ไม่ไปขอใคร
ก็เลยจัดเป็นกลุ่มขึ้นมาถ้าทำแบบนี้
ใช่ จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา
แหมได้ยินแม่บอกแบบนี้นะครับประโยชน์ของเขานะเราได้กลิ่นแบบนี้นะครับผมอยากเห็นแล้วนะครับแม่ว่าวิธีขั้นตอนการทำที่ทำให้แบบมาผลิตเป็นชาแบบนี้ได้ต้องทำยังไงบ้างแม่พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ
เชิญดูค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ค่ะมาเลยค่ะ
มาถึงขั้นตอนนะครับการทำชาผักหวานของเราครับแม่เราเริ่มทำกันยังไงบ้างครับแม่
เราเด็ดมาเรียบร้อยเรามี สมาชิกเอามานำมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาด
จากใบสดๆเราไม่ได้เด็ดมาแล้วแห้งอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ ไม่ค่ะเอามาแบบสด
<laughs> มาเป็นแบบสดๆก่อน
ๆค่ะ
นะแล้วก็มาทำอะไรกันต่อครับแม่
ทีนี้เราก็มาล้างทำความสะอาดเสร็จเราก็เอามาผึ่งลมให้มันสลดแบบนี้แหละค่ะ
อ๋อนี่คือแบบผึ่งลมแล้วก็จะสลดแบบนี
แบบนี้ใช่ ผึ่งลมแล้วค่ะมันก็จะสลดแบบนี้ค่ะ
้ ไม่ถึงกับแห้งแบบแห้งเกรียบนะครับผมแล้วทำอะไรต่อครับแม่
ซ่อมมาเด็ดให้มันดูดีแล้วก็ให้มันเอาก้านเอาอะไรทิ้งไปพอเสร็จแล้ว
เป็นเหมือนการคัดเลือกทำให้ใบมันพอดีกับการทำของเราใช่ไหมครับแม่แล้วเราทำอะไรต่อครับแม่ครับ
เรา ใช่ ใช่ค่ะ อบให้มันมีกลิ่นหอมให้มันแบบว่า กรอบ
อ๋อกรอบ
แล้วเสร็จแล้วเราก็นำไปคั่ว
ให้มันแห้งนะครับแบบกรอบๆหน่อยใช่ไหมแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมเราก็ต้องมาทำอะไรต่อ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอไปคั่วเสร็จได้
ไปคั่วพอมันเราไปอบจนมันแห้งกรอบแล้วก็ไปคั่วทำไมเราต้องไปคั่วด้วยครับแม่
ใช่ค่ะ คือคั่วนี้มันจะ ส่งให้แบบน่าทานอร่อยก็คือกลิ่นมันหอม
อ๋อเพิ่มความหอม
ใช่
ความอร่อยความน่าทานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของการเอาไปคั่วแบบนี้เหมือนที่กาแฟเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปคั่วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการคั่วนะคะ
จากที่เราอบมาแล้ว
คั่ว
เราจะคั่วก่อนอบหรืออบก่อนคั่วก็ได้สลับกันไปสลับกันมาได้หมด
ใช่ค่ะ ก็ได้ ได้ค่ะ
อันนี้คือจริงๆเรื่องของได้ความแห้งมากขึ้นหอมมากขึ้นอย่างเงี้ยครับแม่
อันนี้ แห้งค่ะ แล้วนี่มันเก็บได้นานมันเก็บได้เป็นปีทีนี้นะ
อืม
ชาเนี่ยถ้าเราอยากให้นานเป็นปี2ปีเนี่ย
ครับ
เราต้องเก็บในที่มิดไม่มีแสงแต่ถ้าอย่างนี้จะไม่นาน
อืม อ๋อที่ต้องแบบว่าไม่มีแสงผมขอลองทำได้ไหมครับแม่
ได้ค่ะลองเลยค่ะ
อืม แล้วที่แม่บอก ก็คือการทำแบบนี้มันช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับแม่
ใช่ ในส่วนหนึ่งล่ะค่ะ
อืมมัน
มันจะไม่มีเชื้อราแล้วก็มันจะสะอาดแล้วก็เก็บได้
อืม
ทน ได้เป็นปีอะค่ะ
อืม ก็ทำให้อยู่ได้นานมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับแม่อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อด
ในีเรื่องของอันนี้เน้นก็คือในเรื่องของความสะอาดแต่ถ้าไม่สะอาดก็สามารถเป็นราได้
อ๋อ
แล้วก็เก็บในที่ไม่มีอากาศชื้น
อือฮึ ครับ
ชานี้สำคัญอยู่นะแต่ถ้าเรา
เวลาขึ้นราแบบนี้เราดูออกไหมครับแม่
ดูออกค่ะ
อืมเพราะว่าบางทีรามันจะเป็นแบบออกสีขาวหรือออกดำๆถ้าพวกราของชาพวกอะไรเงี้ย
บางทีมัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บณที่ตรงไหนถ้ามันมีความชื้นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าใบชาเรามันจะเปลี่ยนสี
อืม อืมครับ
แล้วก็มองดูก็จะรู้เลยว่ามัน สาเหตุที่มันขึ้นราหนึ่งไม่สะอาดสองเราเก็บในที่ที่ไม่ใช่ที่เก็บของชา
ครับ อืม
ถ้าเราไปตั้งเอาไว้ใกล้ความเค็มเอยอากาศชื้นเอยนี่ตัวนี้แน่นอน
อืม อืม ที่ถามมันก็เพราะว่าที่บ้านน่าจะมีเยอะแล้วนะฮะไม่รู้กินไปบ้างหรือยัง
อะไรรา
ลาเนี่ยนะครับแม่อืม
บ้านเราไม่มีรานะ
ครับผม
มีแต่ไอ้เขาเรียกอะไรนะประเทศอะไรที่ราเยอะ
ภูฏานพวกอะไรอย่างนี้เลยครับผม
เออใช่
อืม
<laughs> ทีนี้เราทำอย่างนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันได้ตอนไหนมันจะส่งกลิ่นให้เรา
ครับ อ่า
มันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมา
โอ
อืม้ อืม
หอมเลยพร้อมเลยครับ
อืม
ไปขั้นตอนต่อไปครับแม่
ก็คือถ้ามันหอมแล้ว
ครับ
คือมันจบขบวนการคือมันสุกแล้ว
จบ อ่า
มันสุกแล้วเราก็เอาไปเก็บ
นี่เรามาทำอะไรกันครับแม่
ตัวนี้ก็ขั้นตอนในการที่จะนำผักหวานไปอบค่ะ
อ๋อไหนไปอบกันเลยอบโชว์ให้ผมดูหน่อยครับอ๋อนี่ตู้อบของเราอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับแม่ครับอ๋อ
ค่ะไปอบค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะ
นี่ก็คือเป็นผักหวานนะครับที่เราไปตากมาแล้วนะครับจนแบบสลดแล้วนะครับก็เอามา เข้าเตาอบแบบนี้เลย นี่ต้องอบกี่นาทีครับแม่
อันนี้เหรอคะประมาณ10 ถึง 15 นาทีค่ะ
10 ถึง 15 นาทีแบบนี้เลย
ค่ะ ปลั๊กเสียบยังเนาะเนี่ยติดแล้วติดแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับนี่มาแล้วนะครับผม
ได้แล้ว
เดี๋ยวก็รอทิ้งไว้ประมาณ10 ถึง 15 นาทีแล้วก็ ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ขั้นตอนต่อมานะครับจากการที่เราไปคั่วหรือไปอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนบดใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะเอาลงเครื่อง
อ่า ครับ
เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นว่า1 2 3ก็คือว่าบดขนาดละเอียดยิบหรือว่าขนาดกลางหรือว่าหยาบมันจะมี 3ขั้นตอน
อืม อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเราต้องการบดละเอียดก็คือมันจะต้องปรับเครื่อง
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเรา
อืม สามารถปรับได้
ใช่สามารถปรับได้ในตัวเดียวกันแล้วมันจะมีไอ้ล้อวงล้อของมันอยู่
อืม
และทีนี้น่ะ คือตัวนี้ผักหวานมันมีกรณีพิเศษส่วนใหญ่เขาก็จะทานแบบเป็นใบคือมันทานได้ทั้งใบทั้งน้ำ
อืม ครับ อืม
ส่วนอื่นๆน่ะพูดง่ายๆว่าทานได้หมดเลยทั้งกากเพราะว่าเราตัวนี้เราทำใบผักหวานอ่อนมา
อ่าทานได้หมดเลย อ่า
ทีนี้สามารถมาแบบชงเสร็จเราทานเลยเราไม่ต้องทิ้งกากทิ้งอะไรนะคะเพราะตัวนี้มันเป็นผักหวาน
ครับ อืมอืม อ่า
ยอดอ่อน
สามารถทานได้หมดเลยและเครื่องตัวนี้ก็คือได้รับมาจาก
ใช่ค่ะ กองทุนพื้น
งบกู้ยืมด้วยนะครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของเราด้วยนะครับผมอ่ะขั้นตอนการบดเป็นยังไงครับแม่ลองทำให้ดูหน่อยนะครับ
ค่ะกู้ยืม ค่ะ อันนี้บดละเอียด
อืม
มันจะอยู่ในกล่องขาวๆข้างนอกฮะ
ครับ
ไอ้กล่องขาวๆที่แม่ไปตั้งข้างนอกฮะบดละเอียดแล้วเราก็ไปกรอกลงในซอง
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ทำไมเราถึงกรอกในซองเพราะว่าช่วงนี้ทางวิสาหกิจเรายังไม่มีเครื่องปริมาณที่แบบ อัตโนมัติที่แบบอันนี้เราก็ยังใช้ไอ้แรงงานของชุมชนใช่เพราะว่ามันไปสร้างเสริมให้ในกลุ่มเรามีรายได้
มือกอกกันไป อ่า มีแรงงานก็แรงงานของเราก็มีรายได้คนในชุมชนมีรายได้ด้วยนะครับผมในการใช้แรงงานแบบนี้เราใส่เลยใช่ไหมครับแม่อ่ะขออนุญาตลองใส่ด้วยนะครับแม่
มีแรงงานใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะลองหยิบใส่เลยค่ะ
อืม นะครับผมเคยเห็นเนี่ยเขาชอบทานกันแบบนี้นะครับแม่
อันนี้คือแมคโคร
ครับผมเอาไม่โก
แมคโครตักดิน <laughs> ใส่เลยค่ะ
ใส่อย่างนี้เล ยนะครับผมใส่ลงไปขั้นตอนต่อไปจากตรงนี้ครับเราไปทำอะไรต่อครับแม่
ทีนี้พอเราบดละเอียดแล้วเราก็เอาไปแพ็กเกจเอาไปใส่ซอง
ครับ ใส่ซองแพคเกจจิ้ง
ค่ะไปบรรจุภัณฑ์
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแม่
ใส่ ค่ะ ค่ะ
โหนี่คือเราบดเสร็จแล้วใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
โอ้โหนี่ผมนึกว่าชาเขียว แม่แต่นี่คือชาผักหวานนั่นเองนะครับที่บดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ถือว่าเบอร์ละเอียดเลยไหมครับแม่อย่างนี้
ค่ะอันนี้เบอร์ละเอียด
เบอร์ละเอียดเลยพอเราได้เป็นผงแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่
ค่ะ
ในซองแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้ ค่ะซองแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าซองอะไรแม่ซองแบบ สะดวกใช้
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็คืออันนี้แบบนี้ก็คือเอาไป เราเอาน้ำร้อนใส่แก้วเลยแล้วก็แบบนี้ไปชงแบบนี้เลย
อันนี้เราจุ่มลงไปน้ำร้อนตามก็ดื่มทานได้เลยค่ะ
ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับผมแล้วก็เอานำมาใส่กล่องแพ็กเกจจิ้งแบบนี้เลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็นำมา
อ๋อก็มาทำมาแพ็คแบบนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับแพ็คแบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่ในกล่องใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เลยแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งด้วยที่ไม่ใช่ในกล่องแบบนี้คือเป็นแบบขวดเป็นกระปุกแบบนี้ใช่ไหมครับแม่
อันนี้จะเป็นใบ อันนี้จะเป็นยอดแล้วก็ใบเลยค่ะ
อืม อ่ะอันนี้คือไม่ต้องบด
ไม่ต้องบดเราตักลงในถ้วยกาแฟ
อืม ครับ
น้ำร้อนเทก็ทานได้ทั้งกากเลยค่ะเพราะผักหวานนี้เราปกติเราใช้แกงอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
เราก็ทานยอดทานใบปกติ
ก็แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบแบบไหนแบบชงแบบเป็นน้ำชาอย่างเดียวนะครับก็ได้หรือว่าแบบธรรมชาติหน่อยก็จะเป็นแบบนี้แบบเป็นใบๆเลยแล้วก็แบบนี้ก็สามารถทำได้หลายรูปแบบด้วยจะเป็นน้ำชาก็ได้หรือว่าจะไปใส่ในการปรุงอาหารก็ได้แบบนี้ใช่ไหมครับผมเพราะเขากินได้ทั้งหมดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถไปทำแกงอ่อมได้
อืม
ผักรวมหลายๆชนิดสามารถใช้ได้เลย
อ่า
คือในมันสะดวกค่ะแล้วพกพาไปไหนๆแล้วก็ เอาไปได้ค่ะ
ก็คือแพคเกจจิ้งแบบนี้การใส่ซองแบบนี้นะครับก็คือเรามาใส่ซองตามน้ำหนักที่ต้องการใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ตัวเนี่ย
ค่ะ
หนีบความร้อนแบบนี้ใช่ไหมครับแม่เพื่อที่จะทำให้เป็นซอง
ค่ะ ค่ะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นอีกรสหนึ่งก็คือผสมมะนาวตัวนี้เป็นมะนาว
อ่า อ๋อ มีรสชาติด้วยนะครับผมมีหลายรสชาติเลยครับแม่
มีรสชาติ ค่ะตัวนี้ผสมมะนาว
อ๋อมีผสมมะนาวด้วยนะครับผม
ค่ะ
นี่โอ้หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย
อันนี้เป็นมะนาว
อืมสีก็จะเป็นคนละแบบแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ
เป็นื
ม
ชาผักหวานผสมมะนาวตัวนี้
อ๋อ
ขายดีมากเลย
ก็แปลว่าเรามีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหมครับมีเพิ่มรสชาติใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้
ใช่ ใช่จ้ะ ค่ะ
ได้ตามความต้องการของตลาดนะครับแล้วก็เป็นหาตลาดใหม่ๆด้วย
ตอนนี้ก็ ททท.มาประสานละจะเอาขึ้นไปขาย
อืม อืม
ที่ททท.นะคะ
โอ้โหนี่หอมเลยเป็นชามะนาวแบบนี้เลยนะครับผมอืมแจ๋วเลยทีเดียวครับ
ค่ะชามะนาว ตัวผักหวานนี้มันจะมีพิเศษอยู่นิดนึงก็คือว่า
ครับ
แห้งแล้วคั่วแล้วคือมันตายทั้งหมดแล้วอะพอมันโดนน้ำร้อนปุ๊บมันจะคืนขึ้นมาเหมือนใบเขียวเหมือนผักหวานสดเลย
อืมอืม อ๋อ
ทีนี้มันพอเรามา พิจารณาในเรื่องนี้อะ
ครับ
มันเป็นพืชพิเศษอยู่นะมันจะไม่เหมือนพืชตัวอื่น
อืม แล้วแม่ได้งบกู้ยืมมาด้วยใช่ไหมครับแม่
ได้ค่ะ
แม่ได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มา300,000 บาท
300,000 บาทแม่มาทำอะไรบ้างครับ
ก็ หลักๆก็ซื้อเครื่องบด
อืม
ก็ราคา 130,000 บาท
อืม
เสร็จแล้ว ก็มาเนี่ยไปทำกล่อง
อ๋อทำพวกแพคเกจจิ้งนะครับผม
ทับจ้ะ
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ 5,000 กล่อง
ครับอืม
5,000 กล่อง
ก็ถือว่าเอามาพัฒนาในเรื่องของ การผลิตนะครับผมทำเป็นแปรรูปชาผักหวานแบบนี้ใช่ไหมครับแม่อ๋อแจ๋วเลยทีเดียวครับแม่แล้วถ้าแบบคุณผู้ชมเห็นอยู่สนใจอยากจะกินอยากจะชิมต้องทำยังไงครับถึงจะสามารถมากินได้
ใช่ค่ะ ก็คือณตอนนี้ก็มันจะมีเบอร์โทรติดต่อหรือไม่ก็ตัวแม่เองอ่ะเปิดตลาดทั่วประเทศนะคะทุกห้างก็ว่าได้
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม
ณตอนนี้จะใช้อยู่2เบอร์
ครับ
เบอร์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์เดิมก็064แล้ว852 2383อันนี้เบอร์เดิมเบอร์ที่2 ก็
ครับ
095 990 4614 ค่ะสามารถติดต่อมาได้ค่ะ
ก็โทรได้ทั้ง 2เบอร์นะครับผมติดต่อกันได้
หรือว่า ใครจะมารับเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะค่ะ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าได้ความรู้มากๆเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนนะครับการทำชาผักหวานแบบนี้นะครับแล้วก็รู้ถึงคุณประโยชน์ของเขานะวันนี้ต้องขอขอบคุณแม่แขกมากๆเลยนะครับประธานกลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
จากพืชที่เราคิดว่าเป็นได้เพียงแค่อาหารเท่านั้นนะครับด้วยมุมมองที่แตกต่างแล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาส่งเสริมของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจนทำให้วันนี้นะครับเกิดความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายโดยเฉพาะชาผักหวานที่เกิดขึ้นจากกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้กลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้ครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับในสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนผลิตผลทางการเกษตรจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้ในสัปดาห์หน้าครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากข่าวการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
รองนายกภูมิธรรมตรวจเยี่ยมสำนักงานกองทุน สั่งการเร่งดำเนินงานให้เป็นรูปธรรม 3 เดือนต้องเห็นผล เกษตรกรต้องได้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ประชุมมอบนโยบายและสั่งการเพื่อแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานแก่คณะกรรมการบริหาร กรรมการจัดการหนี้ และผู้บริหารสำนักงานกฟก.เพื่อเร่งรัดกำกับการบริหารภารกิจกฟก.ทั้งด้านการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพ การแก้ปัญหาหนี้ของเกษตรกรสมาชิก และปัญหาการปฏิบัติงานของบุคลากร เพื่อให้กลไกการบริหารงานทุกภาคส่วนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และให้เกิดผลถึงเกษตรกรภายใน 3 เดือน